ในปัจจุบันการใช้สื่อออนไลน์เป็นสิ่งจำเป็นอันดับต้นๆของการทำตลาดสินค้าต่างๆที่เกษตรกรต้องเร่งศึกษาหาความรู้เพื่อใช้เป็นช่องทางติดต่อค้าขายผลผลิตของตนเองสื่อออนไลน์ในปัจจุบันมีมากมายหลายประเภทแต่หัวใจหลักสำคัญที่ต้องมีความเข้าใจในการนำไปใช้บนสื่อออนไลน์ต่างๆคือการเล่าเรื่องหรือ Storytelling
เปียถือว่ามีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าอย่างเราปลูกผักเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเอาไปขายส่งในตลาดนะคะ เราก็จะได้แค่วงแคบๆ และราคาที่ไม่ค่อยสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา สามารถใช้สื่อไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะ คือถ้าเราใช้สื่อพวกนี้ได้ แล้วเรานำเสนอสินค้าของเราตั้งแต่กระบวนการผลิตว่าตั้งแต่เราเพาะเมล็ดเราเพาะยังไงนะคะ การปลูกเราปลูกยังไง การดูแลการให้ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเราให้ยังไงจนถึงมันผลิดอกออกผลผลิตขึ้นมาเนี่ย เราสามารถนำเสนอตรงนี้ออกมาได้ให้กับเพื่อนๆใน Facebook ของเรานะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าสินค้าของเราเนี่ยมันมีคุณค่า มันทำยากแล้วมันก็มีมูลค่า เราสามารถจะเรียกราคาได้
การเล่าเรื่องเป็นการดึงเอาความรู้ประสบการณ์ออกมาเล่าถ่ายทอดให้บุคคลอื่นฟังเมื่อผู้ฟังรับรู้เรื่องราวของผู้เล่าบ่อยๆจะเกิดเป็นความเชื่อมั่นไว้ใจนำไปสู่การเป็นลูกค้าในอนาคต
อย่างมะเขือเทศ มะเขือเทศสวีทอุบลเนี่ยถ้าเราขายกันในกลุ่มปกติเราก็จะขายอยู่ที่กิโลละ200 บาทใช่ไหมคะ แต่พอเราลงโซเชียลไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่เขาตามเราแล้วเขาก็รู้ถึงกระบวนการที่เราทำว่ามันปลอดสารเคมีมันไร้สารเคมีจริงๆแล้วมันทำยาก เราต้องสู้รบกับฤดูกาลที่แปรปรวน เราต้องสู้รบกับแมลงศัตรูพืช เราต้องสู้รบกับ เขาเรียกว่าแบคทีเรีย หรือเชื้อไวรัสทั้งในดินและในอากาศ เขาจะเห็นทุกอย่างขั้นตอนที่เราทำอะค่ะ จาก 200 เราก็ขึ้นไป 350 ถึง 400 บาทได้ แล้วเขาก็ไม่ได้ซื้อกันแค่ 1 กิโลนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่เราซื้อกันขึ้นมาก็ 3 กิโล 4 กิโล 5 กิโล แล้วก็มีการจองกันข้ามปี ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศหรือผักสลัดอย่างแตงโมเมลอนอย่างเงี้ย ของเบียร์พอเริ่มเพาะเมล็ดเบียร์ก็จะเริ่มโพสต์แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะเริ่มจอง inbox กันเข้ามาแล้ว ขอ2ลูกนะ ขอ3ลูกนะ เราสามารถขายได้หมดทั้งขอบเลยค่ะ
การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยถ้าจะทำเป็นอาชีพเนี่ยเอาตรงๆก็คือต้องทำให้ ขายได้ แล้วทีนี้เนี่ยการจะขายได้เนี่ยมันต้องสื่อสารตั้งแต่เรื่องของคุณค่าของตัวเอง คุณค่าคือความมุ่งมั่นความตั้งใจที่เราอยากทำเกษตรอินทรีย์เนาะทำอาหารดีๆให้กับผู้บริโภค ส่วนที่สองเนี่ยมันต้องมีคุณภาพด้วยก็คือถ้าปลูกเมลอนก็ต้องได้รสชาติดีปลูกผักมันก็ต้องได้รสชาติดีก็คือมันเรื่องของคุณภาพด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยผู้ซื้อจะเชื่อมั่นตัดสินใจซื้อสินค้าเราได้เนี่ยเขาต้องไว้ใจว่าเราทำเกษตรอินทรีย์จริงๆตั้งแต่การผลิตจนถึงมือเขาเนี่ยเราไม่ได้ใช้สารเคมีถ้าเราขายภายในชุมชนเนี่ยถ้าเขารู้เขาเห็นวิธีการปลูกเราเขาก็เชื่อมั่นแต่พอขยับออกชุมชนมาในเมืองอย่างนี้ก็คือไม่มีใครรู้จักเราเราก็ต้องดูแลทั้งเรื่องของคุณค่าคุณภาพแล้วก็มาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับหลักจริงๆก็คือผู้ซื้อเชื่อมั่นนะคะ